สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับกับช่อง ฟ้าลั่นชาแนลนะครับในตอนเช้าเล่าเรื่องดวงนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ นะครับวันนี้วันที่1นะครับ1ธันวา 2564นะครับเป็นวันที่ตรงกับวันพุธนะครับซึ่งเป็นวันของชาววันพุธนะครับว่า จากนี้ ชาววันพุธในอาทิตย์ต้นเดือนของเดือนธันวาเนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็คำนวยอวยพรกันก่อนขอให้เช้าวันนี้รับชมกันแล้วเฮงๆรวยๆปังๆนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้พบแต่ความสำเร็จนะครับชาววันพุธเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเป็นเทพแห่งวาจาคำพูดนะครับการสื่อสารทุกรูปแบบเกิดมาเพื่อการเจรจา คำพูดต่างๆชาววันพุธเนี่ยจะจัดว่า <coughs> เป็นอะไรที่มีสติปัญญาดี นะครับมีความเฉลียวฉลาดมีความคิดมีจินตนาการบางครั้งคิดนอกกรอบเก่งนะครับ ไม่ได้จมอยู่กับด้านความรู้อย่างเดียวแต่ในเชิงปฏิบัติถือว่าโอเคมาก <coughs> รักการท่องเที่ยวนะไม่ชอบอยู่ในกรอบเล็กๆชอบเดินทางผจญโลกกว้างใหม่ๆนะครับแต่เวลาทำอะไรทำกิจการอะไรจะเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจแล้วทำออกมาดีซะด้วยนะครับฉะนั้นการค้าของชาววันพุธนะครับการค้าของชาววันพุธในช่วงนี้ เป็นอย่างไรและจะเกิดอะไรนะครับ เขาบอกว่า น่าจะได้รับสิ่งดีๆครับ น่าจะได้รับสิ่งดีๆตั้งมั่นอยู่บนคุณธรรมนะครับความซื่อสัตย์ในเรื่องของการค้าการเจรจาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการค้าน่าจะมีข่าวดีอีกไม่นานนี้นะครับน่าจะมีข่าวดีสำหรับท่านที่ประกอบการค้าทุกรูปแบบเกี่ยวกับการซื้อขายการค้าทุกรูปแบบถือว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีอะ แต่สำคัญต้องอยู่บนคุณธรรมคุณอาจจะได้ partner คุณอาจจะได้คู่ค้าดีหรือช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีๆกำลังจะต้องเรียกได้ว่าอะไรที่คุณเตรียมการไว้ในช่วงก่อนหน้านี้กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ส่วนอาชีพราชการนะฮะรับราชการต่างๆจะเป็นยังไงนะครับอดทนปรับปรุงแก้ไขเป็นช่วงแห่งการแบกรับเรื่องราวต่างๆแต่หลายท่านก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหน้าที่การงานตามที่ตั้งอกตั้งใจไว้นะครับในเรื่องของการเงินการทองก็ต้องดูให้ดี ก็ต้องมีการดูให้ดีเพราะถ้าดูไม่ดีอาจจะมีการทรยศหักหลังหรืออาจจะทำให้ท่านต้องเกิดความโกลาหลในเรื่องของการแอบอ้างนำชื่อเสียงไปใช้ในทางที่มันเสียหายนี่คือของข้าราชการอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่ผมขาดไม่ได้จริงๆคืออาชีพพี่ๆเกษตรกรนะครับปศุสัตว์เกษตรกรต่างๆอยากให้เป็นขาขึ้นตามคำทำนายจังเลยเพราะว่า อยู่ๆเนี่ยเหมือนกับมีการต่อยอดมีการเริ่มต้นการค้าการขายด้วยตัวเองผลิตเองไม่ต้องส่งขายเองใช้สื่อออนไลน์ต่างๆที่กำลังมีอยู่ในมือณขณะนี้ทำให้เป็นที่รู้จักสร้างเครือข่ายสร้างองค์กรในเรื่องของเกษตรกรขึ้นมาอย่างแท้จริงเหนื่อยต้องได้ตังค์เยอะครับถ้าเหนื่อยแล้วได้ตังค์น้อย มันก็ต้องได้เนี่ย แต่จริงๆเหนื่อยขนาดนี้ทำกันขนาดนี้มันต้องมีหนทางที่ทำให้ได้สตังค์มากขึ้นฉะนั้นเป็นกำลังใจนะครับหรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของทฤษฎีโคกหนองนาก็ดีหรือว่าทฤษฎีใหม่ก็ดีหรือ ผมขออนุญาตเกี่ยวกับเรื่องของชาวเกษตรกรนิดนึงมันเป็นเรื่องเนื้อดวงที่มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จอีกไม่นานนี้พี่ๆหลายคนน่าจะเข้าเป้าทีเดียวแต่อีกหลายท่านก็ต้องพยายามดิ้นรนในเรื่องของการใช้หนี้สินต่างๆแต่ก็เป็นในทางที่ดีนะครับฉะนั้นสบายใจได้ภาพรวม ของสื่อออนไลน์ของผู้ที่ทำออนไลน์ต่างๆพี่ๆน้องๆที่ทำสื่อออนไลน์ต่างๆที่อยู่ในชาววันพุธถือว่าดีนะครับถือว่าดีทิ้งท้ายปลายปีบางท่านต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าอาจจะมันไม่ได้ง่ายครับมันไม่ได้ง่ายเลยแต่ว่าถ้ามีความอดทนมีความพยายามมีความตั้งอกตั้งใจทุกอย่างค้าขายทางออนไลน์ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ น่าจับตามองแต่หลายท่านก็ท้อหลายท่านก็ถอดมันเหนื่อยยังไงลองมาพิสูจน์กันดูนะครับฉะนั้นมันมีอุปสรรคแน่นอนล่ะทุกอาชีพแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับอาชีพ ทุกๆอาชีพเหมือนกันฉะนั้นในภาพรวมเรื่องการงานถ้าใครยังสงสัยใครยังติดขัดตรงไหนก็ทักแชทมา inbox เข้ามาถามนะครับก็ยินดีตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับบางท่านอาจจะได้คิวช้าหน่อยแต่ก็ตอบนะครับแต่ก็ได้คิวจริงๆนะครับฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจการเงินดีกว่าการเงินภาพรวมในช่วงนี้การเงินภาพรวมนะฮะในช่วงนี้จะเป็นยังไงสำหรับการเงิน ต้องดูให้ดีมีเรื่องใช้ด่วนแน่นอนต้องดูดีๆในเรื่องของการเงินสำหรับต้นเดือนอาจจะมีข่าวดีในวันนี้อาจจะมีข่าวดีในอาทิตย์นี้ที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็หวังนะครับหวังว่าให้จะเป็นไปตามที่เราคิดนะครับ ดี ดีแน่นอน ผมบอกเลยว่าดีแน่นอนแต่มีคำว่าแต่นิดเดียวนิดเดียวคำว่าแต่อย่าค้ำประกัน ไม่จำเป็นอย่าได้ยุ่งในเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่าด้วยความตั้งอกตั้งใจของคุณในวันนี้ด้วยความคิดดีของคุณในวันนี้นะครับในเรื่องการเงินคุณจึงกลับมาสะพัดใครที่ติดขัดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนนี้ การเงินเป็นของคุณชาววันพุธผมดีใจด้วยการเงินเป็นของคุณอย่างแน่นอนครับฉะนั้นดีใจกับชาววันพุธแล้วจะเกิดอะไรแล้วมันจะมีอะไรอีกมันจะเกิดอะไรไปในทิศทางไหนขอถามอาจารย์เรื่องโชคลาภใช่ไหม อยากรู้เรื่องโชคลาภใช่ไหมวันนี้วันที่1ด้วยนะครับโอเค แหมมัน ดูดีนะ สำหรับหลายท่านผมเอางี้แล้วกัน ตามกำลังบุญก็แล้วกันนะครับตามกำลังบุญแต่มีโอกาสมีเฮงมีเฮงนะครับไม่ใช่มีเฮมีเฮเป็นเกาหลีแต่มีเฮงเนี่ยอาจจะมีโชคลาภแหม หยอกแต่เช้าเชียวนะครับขออนุญาตแบบนี้นะครับขออนุญาตบอกว่า มีโอกาสครับในเนื้อดวงอย่างนี้มีโอกาสแต่ต้องอยู่ที่ฐานบุญอยู่ที่อริยทรัพย์ภายในว่าใครจะมีกำลังมากแค่ไหนสามารถบูชาพระในบ้านดูแลเทวดานางฟ้าในบ้านได้ดีแค่ไหนอันเนี้ยจะเป็นตัวชี้วัดและเป็นตัวส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภอย่างแน่นอนครับชาววันพุธก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วสุดท้ายปิดท้ายเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง ชาววันพุธความรักของคุณเป็นยังไงผมชอบอ่ะ คุณหายใจเข้าออกเป็นการทำมาหากินหาเงินหาทองแต่คุณก็กำลังจะพบกับความรักหรือเรื่องราวดีๆซึ่งคุณประเมินสถานการณ์อยู่พักหนึ่งแล้ว คุณกำลังประเมินสถานการณ์อยู่พักใหญ่เลยฉะนั้นดีใจนะฮะดีใจกับชาววันพุธด้วยว่าในวันนี้นะครับในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่หนึ่งคุณก็จะมีอาจจะมีแอบเซอร์ไพรส์มีหยิกเบาๆมีหยอกเบาๆแต่คุณเป็นคนที่มี sense ในเรื่องของความรักที่ดีมากหลายท่านถ้ากำลังเข้าใจผิดลองถอยมา1ก้าวแล้วลองมองชัดๆว่าเราจะปรับความเข้าใจได้ไหมความรักไม่ใช่ประกอบแค่ความรักอย่างเดียวมันมีองค์ประกอบเช่นความเข้าใจ แล้วก็การให้อภัย อันนี้ถือว่าสำคัญครับ ฝากเป็นกำลังใจสำหรับความรักของชาววันพุธด้วยนะครับขออนุญาตดูภาพรวมเลยแล้วกันสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆควรจะต้องระวังไว้ไหมมาดูกันสักหน่อยครับ ต้องระวังมากด้วย ต้องระวังมากๆด้วย เขาเรียกว่าทุกขลาภผมคงพูดไม่ผิดนะครับอาจจะมีทุกขลาภเกิดขึ้น นะครับอยากให้มีสติครับระมัดระวังไม่อยากให้คำทำนายในเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพเป็นจริงแต่ถ้ามันจะต้องมีเราก็ต้องมีแบบมีสติจากหนักจะเป็นเบาทุเลาจะเป็นหายมันเป็นแค่แนวโน้มมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้แต่ควรจะระวังไว้ไหมควรจะระวังก็เห็นอยู่ว่าข้างหน้ามีหลุมหลบหน่อยก็ได้มั้งหรือขับช้าหน่อยก็ได้ล้อมันจะได้ไม่สะเทือนก็แค่นั้นถ้ามันจะไม่เกิดก็ดีไปฉะนั้นผมฝากเป็นกำลังใจนะครับสุขภาพอุบัติเหตุอาจจะยังมีอยู่บ้างแต่ก็ระมัดระวังได้นะครับอ่ะ มาดูภาพรวม จะดีไหม ทุกอย่างจากนี้จะดีจริงไหม เหนื่อยหน่อยแต่รับรองว่าสมหวังสมความปรารถนาภาพรวมในช่วงอาทิตย์นี้ของชาววันพุธอยู่ในขั้นที่ดี ถึงดีมากนะครับมีแค่ต้องระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับทุกเช้า ตื่นมาเจอกันนะครับจัดเลยทำเลยอัดเลยดูให้เลยอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นในทุกๆวัน จะทำทุกวันอย่างเงี้ยจะทำให้ใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามันใช่มันกลับไปแล้วมันโอเคเอาไปใช้แล้วมันเป็นแค่เพียงหนึ่งช่องทางที่สามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจได้ ถ้าได้แล้วออกมาดีผมขอบคุณที่ มีรอยยิ้ม มีกำลังใจผมเพียงแค่ต้องการทำทุกรายการให้ทุกท่านมีรอยยิ้ม ไปเห็นจริงๆไปกินจริงๆไปจับจริงๆและดูกันจริงๆวันนี้ช่องฟ้าลั่นชาแนลขอบคุณมากนะครับ ที่มีโอกาสให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตรงนี้ได้รับชมจริงๆ อีกอย่างขอบคุณกำลังใจที่ดีมากนะครับกำลังใจที่ดีมากๆจากคุณโอ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ไม่ปล่อยมือกันขอบคุณที่เป็นทุกอย่างให้กับผม ขอบคุณที่ เฝ้าดูผมในทุกๆวัน ผมจะเป็นแบบนี้ผมจะทำอย่างนี้ผมจะทำแต่สิ่งที่ดีแบบนี้นะครับขอให้มีโอกาสได้ช่วย คนที่กำลังลำบากคนที่กำลัง แย่ในช่วงของโควิดแบบนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่เข้ามาเป็นเสาหลักให้ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ทำให้หลายๆคนมีโอกาสได้ดูดวงโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆฝากขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับในวันพรุ่งนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ